ไอ้โกรก มึงปิดบ้านล็อกประตูหรือยัง
เรียบร้อยแล้วยาย
ล็อกอะไรวะทำไมแม่กุญแจยังอยู่นี่อยู่เลย
ก็ผมใช้วิธีนี้ไง
ไอ้สันดานนั่นเรียกว่าล็อกแล้วของมึงเหรอ
โธ่ยายแบบนี้ละแน่นหนาผมดูมาจากกกต.ในทีวี
ไอ้ชิบหายจำมาแต่สิ่งดีๆนะมึง
และที่สำคัญนะยาย บ้านเราล็อกดีไปก็เท่านั้นแหละ เป็นรูโหว่รอบบ้านขนาดนี้ถ้าโจรมันจะเข้ามาก็คงไม่เข้าทางประตูหรอก
โอ้ก็จริงของมึง แต่ที่กูให้มึงล็อกบ้านก็เพราะวันนี้มันเป็นคืนหมาหอนเว้ย
แล้วคืนหมาหอนมันคืออะไรอะยายผมก็เห็นว่ามันก็หอนทุกคืนอยู่แล้วนี่นะแค่วันนี้มันหอนหนักกว่าทุกคืนนิดนึง
คืนหมาหอนก็เป็นคืนก่อนจะเลือกตั้งไง พวกหัวคะแนนมันจะเดินกันให้ควักหมามันก็เลยหอน
เขาจะเดินกันทำไมอะยาย
ก็เดินหาคะแนนเสียงไง
เขาทำคะแนนเสียงหายเลยยายถึงต้องเดินหา
ไอ้ส้นตีน มันมาหาคะแนนเสียงจากคนมีสิทธิ์เลือกตั้งโว้ยนั่นไงมาแล้วมั้งนั่น ร้อยวันพันปีไม่เคยมีใครเดินผ่านมามึงจะอยากมาบ้านกูกับวันนี้แหละ ป้าทองสุข ป้าทองสุขอยู่ไหม ไม่อยู่โว้ย อ้าวแล้วนั่นเสียงใครอ๋อ นี่เป็นเสียงของเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมือเอาเหล็กงัดพูดเบาๆก็ดังไปเจ็ดวัดเอามึงตั้งใจฟังนะไอ้หน่วยกูไม่อยู่โว้ย ไปหาเสียงที่อื่นเลยไปมีค่าน้ำปงน้ำปลามาให้ด้วยนะป้ากูไม่เอาของมึงหรอกแต่ที่สำคัญนะเว้ยการ์ตูนเรื่องนี้ยังไม่ได้วาดร้านค้าได้ตังมาก็ไม่รู้จะเอาไปซื้อที่ไหน โธ่ป้ารับไปเถอะอู้วะบอกไม่ฟังอีกไอ้จักรแจ้โว้ยมานี่หน่อย อะไรป้าไม่ก็ไม่ฉันไปแหละแหมถึงกับเรียกผีมาเลยแค่หมาหอนนี่ฉันก็หลอนหมดแล้ว รีบไปซะชิวชิว
ยายเสียงหมาหอนเงียบไปแล้วสงสัยกำนันจะไปแล้ว
ดี
กำนันนี่เขาเล่นหลายบทบาทนะ
สิตัวละครมันน้อยขี้เกียจวาด
ว่าแต่ยายทำไมการซื้อเสียงมันถึงได้ทำกันเยอะแยะไปหมดอะแล้วมันได้ผลมาก
มันคงได้ผลแหละไม่งั้นมันคงไม่ทำกันมานานทุกยุคทุกสมัยแบบนี้หรอก
แล้วเราแจ้งทางการไม่ได้เหรอยาย
มึงเคยเห็นใครโดนจับเพราะซื้อเสียงไหมล่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
ก็ใช่อะสิ เพราะระบบหัวคะแนนนี่แหละแทรกซึมไปทั่วทุกหมู่บ้านใช้คนที่เป็นที่รู้จักหรือคนที่มีอิทธิพล จะมีใครกล้าไปร้องเรียนล่ะ
ก็ยายไงยายเป็นผู้ไม่กลัวอิทธิพลใดๆ
อีกอย่างต่อให้กูไปร้องเรียนก็ใช่ว่าเขาจะจับได้ง่ายๆ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าสืบสวนกันจริงแจแล้วหัวขนวยพวกนี้มันก็จะโดนตัดหางไง มันสาวไปไม่ถึงตัวการง่ายๆหรอก หลักฐานมันไม่ชัด โกหกไปนิดๆหน่อยๆก็หลุดแล้ว สุดท้ายไอ้คนร้องเรียนนี่แหละก็โดนหมายหัว อยู่ยังหวาดระแวง เข้ากับสังคมไม่ได้
โอ้หดหูจังเลยสังคมเรา
ก็นี่แหละเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนมันแค้นเคืองโกรธสุมอยู่ในอกกลายเป็นความอยุติธรรมในใจ รอวันระเบิด
ถึงว่าสิ คนสมัยนี้ถึงแสดงออกกันเยอะกว่าเมื่อก่อน
ใช่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆที่มีความรู้ ได้รับข่าวสารมากขึ้น
แบบนี้ถ้ามีใครสักคนหรือสักกลุ่ม มาอาสาเปลี่ยนแปลงถึงรากถึงโคน เขาคงจะเลือกเนอะยาย
ก็ไม่แน่อีก เพราะยังมีหลายคนที่กลัวความเปลี่ยนแปลง อาจจะรู้สึกว่ายังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี ก็เลยต้องยอมจำนนกับความอยุติธรรมแบบนี้ต่อไปจะดีกว่า
โหเหนื่อยใจเลย
เออ กูไปนอนละพรุ่งนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน
ได้ครับยาย
นี่ เรียกฉันมาทำไม
โหนะ เรียกไปตั้งแต่ปีมาโวแล้ว
พอดีไปทำธุระส่วนตัวหน่อยอะเลยปลีกตัวมาไม่ได้
ฮ่านะนะนะ
ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไรแล้วแยกย้ายพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาดูโลกใหม่กัน
หืม พูดอะไรเป็นปริศนาธรรมเชียว เอ้า โห หมดกัน อุตส่าห์ทิ้งอาหารตาเพื่อรีบมา เซ็งเลยฉัน กลับไปจะยังทันไหมนะ